นะ
ฮะ
ไม่มีหวานทางนู้นลูกอย่าหันมามองพี่นะ
เพลงเพราะเพลงเพราะ
มา
เวลาพี่ถามก็ไม่ต้องหันมาทางนี้นะมองมองตรงกลางนะลูก
โอ้ยขอบคุณมากครับ ครับ
ครับมองกล้องเวิร์กพอยต์นะกำลังดีตรงเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยเอาใหญ่เลย
เอาใหญ่
เออดี
เวิร์กพอยต์อีกแล้ว สามสองหนึ่ง
ว่าจะให้เวิร์กพอยต์อัดแล้วก็แจกฟุตเลย
เออฟุตงั้นเดี๋ยวเวิร์กพอยต์แจกฟุตด้วยนะ
อันนี้ตื่นเต้นหรือไงหรือตื่นเต้น
อ่ะเราเข้าส่วนของเนื้องานกันดีกว่านะคะ
อ่ะค่ะอ่ะค่ะ
เอาเลยค่ะเอออ่ะ
อ่ะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
เป็นไงบ้างคะวันนี้
มาซิงเกิลที่สองแล้วโอบ
ครับผมก็วันนี้นะครับปล่อยเพลงแล้วนะครับมีชื่อเพลงว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยไม่ว่าที่ไหนก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากดู
อืม
เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ YouTube Channel โอบนิธิ ดับเบิลยู ครับผม
นี่เพลงนี้ทำนานไหมฮะพี่โอบ
ก็ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนครับผม
อืม
เออ
พี่แกงเป็นคนทำครับ
อ่า
มันมันมันกระบวนการค่อนข้างนานนะในการทำเพลงยุคนี้สามสี่เดือนมันใช้เวลาอะไรครับพี่
ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็อยากจะหมายถึงว่าตัวพี่แกงเขาขึ้นดนตรีมาขึ้นเนื้อเพลงมาอะไรเงี้ยมันก็เกิดการแบบมีการแก้กันไปแก้กันมาหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้มันได้แบบเนื้อหาที่มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
เล่าอะไรให้เขาฟังพี่พี่แกงเขาถึงขึ้นเนื้อหาแบบนี้มา
ไม่หรอกคือเราก็เล่าหมายถึงว่ามันแบบเอาเป็นองค์รวมของการ relate กับคนทั่วๆไปแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราเอาคำว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครหรือว่าบางคนที่ต้องการเวลาเนี่ย
อืม อืม
มาเล่นหรือว่ามาใช้กับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้มันแบบ relate กับเนื้อเพลงหรืออะไรเงี้ยครับผมมันรู้สึกว่าอืมมันก็เป็นอีกหนึ่ง moment ที่น่าสนใจ
แต่คนก็อาจจะมองว่าเพลงเนื้อเพลงมัน relate กับชีวิตเราอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
โอ้ยจริงๆแล้วสุดสุดท้ายแล้วอะศิลปินทุกคนก็มีความอินกับเนื้อเพลงเพลงนั้นหรือว่า
อืม
ก็บางคนก็ เป็นส่วนมากแล้วกันก็เอาเอาประสบการณ์ชีวิตเข้ามาแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเพลงนี้นี่ประสบการณ์นานแค่ไหนฮะเป็นช่วงปีนี้หรือ
อืม
เออ
ช่วงไหนช่วงสมัยเรียน
ช่วงเอออะไร
มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตเราไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นช่วงไหนแต่คือมันก็คืออย่างที่โอบบอกว่าการที่โอบปล่อยเพลงออกมามันคือการเดินทางความรักของโอบแหละ
อ่า
อ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่เพลงแรกมาถึงเพลงนี้เหมือนว่ามันเกี่ยวเนื่องกันเลยนะเกี่ยวโยงกันเลยนะ
มันก็ไม่เกี่ยวโยงกันขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำเพลงออกมาให้มันแบบว่าเออมีความแบบหลากหลายอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ใช่
อ่าเอาเมื่อกี้มีน้ำตาด้วยเกิดอะไรขึ้น
มีน้ำตาบนเวที
มันกดดัน คือเรากดดันในที่นี้คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยากครับผม แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราเห็นทีมงานทุกคนอ่ะ คือเขาทำงานกันหนักมาก แล้วคือถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้ไม่ดีอ่ะ มันจะแบบ
อืมอืมอืม
รู้สึกว่า เอ้ย เขาแบบ อืม เขาทำงานในเต็มที่ของเขาแล้ว
อืม อ๋อไม่ได้อินกับเนื้อเพลงหรืออะไร
ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะโทนเสียงให้มันธรรมดาลูกโทนเสียงให้ธรรมดา
โอ้ครับผมไม่ได้อะไรครับ
เรียกว่าซาบซึ้งใจ
ครับ
เออ
อืมค่ะ
อ่า
ส่วน
ทุ่มเทขนาดไหนคะ เอ็ม วี วันนี้
ทุ่มเทขนาดไหน
ตัวนี้
เอ็ม วี อะครับ
ทั้งหมดทุกอย่างเพลงเนี้ย
อย่าง กระบวนการ
โห ก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งล้าน อยู่แล้วครับ
คือไม่ทำมาครึ่งหรอ
ครับ ในใน
ในส่วนของ production
ในส่วน
ในก
pre-production ทั้งหมดเลยเหรอ
ในในส่วนของการทำเพลงทั้งหมดนะครับ
ในส่วน เพลงทั้งหมด
รวม เอ็ม วี ต่างๆ พี อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่มีการต่ำกว่านั้นอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วผมเข้าใจว่ามันคือการทำงานของเราการสร้างสรรค์ผลงานของเราคือถ้าไม่มีใครมาสร้างให้เราสร้างเองแล้วกัน
อืม อืม อ่า
มา
ใน
อ๋อ
จากใจเราเลย
อ่า
ใช่คือโอ้รู้สึกว่ามันคงไม่มีใครแบบ ใครบ้าทำแบบโอบหรืออะไรขนาดเนี้ยคือรู้สึกว่ามันคงไม่ค่อยมีมันมีส่วนน้อยมากสำหรับศิลปินอิสระที่แบบว่ามานั่งจัดงานแถลงข่าวหรือว่ามีการแบบทำเพลงให้มันจริงจังแบบนี้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องการอยากจะให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้จริงๆ
อ่า อ่าอ่า
เรียกว่าทุ่มเททุกอย่างหมดละ
นะ ใช่
ทั้งกระเป๋าทั้งหัวใจทั้ง
ใช่ใช่ใช่แม่ด่าแล้วด้วย
อ่าได้ได้
จริงๆความคาดหวังพี่โอบยังไงบ้างครับลูกกับการเป็นศิลปิน
ความความเป็นศิลปินของเราเออเป็นยังไง
จริงๆแล้วโอบอยากจะคืออย่างที่โอบบอกครับโอบรู้สึกว่าวันหนึ่งโอบอยากจะได้ยืนอยู่บนเวทีแล้วโอบอยากจะมองลงมาจากงาน festival แล้วเห็นคนร้องเพลงของโอบได้มันคงเป็นความรู้สึกที่แบบปลาบปลื้มใจอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือวันหนึ่งเราอยากเห็นคนร้องเพลงของเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็ อยู่บน festival ที่แบบ ได้มอบความสุขให้กับทุกคนอะไรเงี้ยอีกหนึ่งรูปแบบละกันเพราะปกติเราจะได้เห็นในแบบใน part นักแสดงหรืออะไรเงี้ยใช่
ฮะ
อืม
แต่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่า
ได้ดูงานวันนี้แล้วเป็นไงคะสะสมแก่ใจไหมเอ่ยงานวันนี้
สาแก่ใจสุดๆเลย
สาแก่ใจเออ
สาแก่ใจสุดๆเลยฮะก็รู้สึกว่าเออเราแบบอุตส่าห์แบบอดหลับอดนอนแบบว่าลงทุนไปขนาดนี้แล้ววันนี้มันได้แบบว่าเออมันมีคนเข้ามาแบบให้ feedback เราแบบว่าชอบบอกว่าชอบเพลงเรานะเรารู้สึกว่าเออมันหายเหนื่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เราก็ยังจะแบบไม่หยุดทำหรอกครับเราก็ไม่หยุดแน่นอนจนกว่าตังค์เราจะหมดครับ
อ่าแต่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่าจะมีซิงเกิลที่สามเตรียมไว้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็คือขึ้น demo มาแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ไปอัดร้องครับ
ใจใจจริงของโอบอยากจะมีทั้งกี่กี่กี่ซิงเกิลเนี่ยจะมี
คืออย่าง
อีพีอัลบั้มหรืออะไรอย่างนี้เลยไหม
อย่างปีนี้อบอยากทำให้ได้สักสามเพลงครับ
อือฮึ
ใช่แล้วปีหน้าค่อยๆว่ากันไปเรื่อยๆดูจำนวนเงินก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทรัพยากรของเราค่อนข้างมีจำกัด
อ่าฮะ อืม
อ่านี่แหละ
น้องโอบค่ะวันนี้เพื่อนๆมาเยอะ
แต่แต่การการตอบรับของของจากการซิงเกิลแรกมาจนเหมือนซิงเกิลสองเรามีความมั่นใจขนาดไหนว่าเอ้ยเราจะมีโอกาสจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆแหละอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ว้าว อืม
คือเราก็รู้สึกว่าตราบใดที่เรายังอยากทำอยู่แล้วเรายังมีความชอบอยู่เราก็อยากทำไปเรื่อยๆนะครับคืออย่างที่โอบบอกว่า
อืม
คือโอบทำเพลงมาโอบรู้สึกว่าโอบไม่อยาก ไม่อยากทำให้แล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งหรือในอนาคตผ่านมาสิบปีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบเลยเราแบบยังชอบสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะน้องโอบวัน
อ่า
อ่า
นี้เพื่อนๆมาเยอะแล้วก็พวกพี่ก็นึกว่าน้องอ่า
อ่าเพื่อนๆมาเยอะ น้องปรางน้องน้องปรางต้องมา
ปรางจะมาเออเขาว่าไงบ้างคะเพลงนี้
อยู่ไหนเอาเอาเขามาชวนหน่อยสิ
เขามาแต่
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ว่าเขาเขาเขามาให้มาแสดงความยินดีในห้องแต่งตัว
อ้าว
กลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วเขามีธุระ
มือไม้นิ่งนิดนึงมือไม้นิ่ง
เขาแวะมามันคันคันนิดนึง
อ่า
อ่
อ๋อ
เขาเขาก็สายเพลงเหมือนกันเขาเขาพูดถึงเพลงเราไงบ้างคะได้ฟังแล้วเขาว่าไงบ้าง
า หน่อย
feedback
เอ่ย
เขาก็บอกว่าอุ้ยเออเพลงดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ฟังเพลงกำลังไปนะ
อืม
ใช่
เดี๋ยวมาปราง
ค่ะพี่ขออนุญาตสอบถามที่มีข่าวว่าแบบเอ่อจีบกันจริงไหมคะ
ครับผม โอ้โหเอาอะไรมาจีบกันเนี่ยไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลยครับ
โอ้ยเออ อาจจะเป็นคนโสดทั้งคู่ไง
ใช่คือคนโสดทั้งคู่แล้วคือคนก็เลยแบบว่าเออรู้สึกว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ได้
มันมีข่าวว่าคุณชวนเขาออกเดทแล้วเขาก็กึกกึกกักกักกึก
ฮะ
ใช่ใช่
กึกกักกักตอนกลับ
กักเออ
ชวนออกเดทขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีผมไม่ได้ไปชวนใครออกเดทเลย
บ้าน ชวนกินข้าวมีไหมคะ
ชวนกินข้าวผ่านผู้จัดการ
อ่
อ๋อ
อ๋อว
มีผู้จัดการ
า
าย
ไปด้วยกัน
อ้าวต้องให้คุยูก่อนไปด้วยเหรอคะ
มีม ล
ให้พี่กรณ์ไปด้วยเพราะว่าพี่กรณ์เป็นแฟนคลับเรา
วายมีมูล
ว้า
เอาเรื่อง
พี่
เลย
มันเป็นแบบนี้
กรณ์ชอบเสพ moment เรา
แรงเกิน
ใช่
ก็คือว่าไม่ได้จีบแต่ว่าก็มีแบบว่านัดกันบ้าง
ใช่ก็คือหมายถึงว่าเราก็คุยกันในฐานะแบบพี่น้องอะไรอย่างนี้แหละครับไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบโอ้โหเธออยู่ไหนไปกินข้าวกันไหมอะไร
อ่า อ่า
อ่
ไม่ได้
พอพอผ่านด่านผู้จัดการปุ๊บปุ๊บต่อไปก็คือเสร็จต่อไปคือสามารถชวนกันเองได้แล้ว
า
เอ่อไม่ได้ถึงขั้นจะข้ามด่านใครไปครับผมใช่
เออ
เพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่าเขาชอบคน จีบแบบไม่จีบ
อ่าอุ้ยทรงมาทางนี้เหมือน
อ๋อ
ตรงมาทางตรงมาทางเราเลยนะ
กันเนาะ
ใครเก่งสุดๆเออ
ไม่แต่ก็อ่ะ
ครับ
เออ
เพื่อนเพื่อนเชียร์บ้างไหมคะอย่างพวกพี่ก็เออน่ารักดีนะคู่นี้อะไรเงี้ย
ก็หลายคนก็เชียร์นะครับ
เออ
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
เออ
เออยังไงล่ะ
ไม่เอ้ยยังไงดีนะคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้แบบว่าเออจะต้องแบบว่ารีบเร่งมีความรักหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
จีบมาร้องเพลงไงคะจีบมาร้องเพลง
เออ
อ่ะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จีบจีบมาร้องเพลงดิ
ไม่ก็เพลงเขาก็เป็นแนวแบบเนี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
จีบมาร้องเพลงอืมขอไปคิดดูอีกทีนึงแล้วกัน
อ่า
ที่บอกว่ารอเวลาที่พร้อมก็คือยังไม่ได้ปิดโอกาสกับคนนี้เนาะ
ฮะเป็นคนนี้เลยเหรอ
กับไม่ไม่ได้ปิดกับคนนี้แบบว่า
ไม่ได้ไปกับใครเลย คือแค่รู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแค่แบบยังไม่พร้อมแล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบว่าไม่พร้อมแล้วเราไปเริ่มใหม่กับใครแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยมันกลายเป็นเสียเวลาเขาแล้วไปทำลายความรู้สึกเขาด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันพร้อมก่อน
ใช่
ต้องดูใจกันอีกนานไหมฮะ
แต่วันนี้ยังไม่พร้อม
แฮชแท็กรอวันพร้อม
เออ
ซิงเกิลใหม่เหรอ
แต่แต่เขาถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ฮะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
เขาพร้อมแล้วก็ก็เขาพร้อมแล้วครับ
แต่เรายังไม่พร้อมหรอ
เรายังไม่พอ
ใช่เรายังไม่พร้อมให้เวลาเราหน่อย
โสดค่ะแล้วแบบตอนนี้โสด
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
ว้า
เออเออ
แล้วตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์โสดเท่าไหร่
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พูดได้เลยว่าเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้ยเกินโสดเกิน
โสดเกินเพราะว่า
อ่า
ถ้าเอาจริงเปิดแชทมามีแต่ไลน์แม่ไลน์ผู้จัดการแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลย
เฮ้ยแต่วันนี้เขาเอาดอกไม้มานะ
อ๋อ
เขาเอาต้นไม้มา
อุ้ยเป็นต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไร
ความหมายเปล่า
มันอ่ะ
ฮะ
โบราณมากพี่ดอก
เนี่ยชงเก่งเหลือเกิน
รัก
หรือ
เออยังไง
เออ
มันจะแปลว่าเริ่มต้นกับเราไหม
ว่าเดินต้นเราไหม
เออเริ่มต้นใหม่กับเราไหมอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นนักข่าวหรือเป็นหมอครับเนี่ยฉีดยากัน่เก่งเหลือเกิน
ใช่แน่แน เธอราศีอะไร
อะไรนะครับ
ราศีอะไร
ต้นไม้อะครับ
ไม่เธอราศีอะไร
ราศีกรกฎ
มีเกณฑ์ว่าอะไร
เนี่ยมีเกณฑ์
มีเกณฑ์ว่าอะไร
มีเกณฑ์จะเนื้อคู่จะเป็นคนเสียงดี
นั่น
อะไรวะเนี่ย ครับ
เอาเป็นว่าก็คือฝากติดตามเอาให้น้องฝากเพลงเลยเนาะ
อ่ะฝากเพลงหน่อย
เออช่องทางใดๆของหนูอ่ะไปเลย
แล้วก็ฝากติดตามความรักของเราด้วย
ฮะ ไม่ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผมอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับก็แล้วถ้าใครอยากดู เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถไปดูได้แล้วนะครับที่ YouTube Channel โอบนิธิ ดับเบิลยู นะครับผมฝากเพลงนี้ด้วยนะครับใครชอบก็ฝากบอกต่อกันด้วยครับ
นี่แล้วก็แฮชแท็กโอบปาง
ฮะ
แฮชแท็กอะไร
โอ้ยหมอเข้าไม่พักเลยฉีด ฉีด
แพทย์เฉพาะทางค่ะ
ฉีดจนพุนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเค
<laughs> ขอบคุณ
โอเค
ครับ รอวันพร้อม
รอวันพร้อมเพลงต่อไป
<laughs>
ไปอ่ะพี่โอบมากล้องนี้กล้องพี่หนึ่งสองโอเค
นี่เชียร์มวยป่ะครับเนี่ย
ทำอะไรกัน
เลิศเลิศเลิศ
สองวิหนึ่งสองสาม